สวัสดีค่ะ มาเที่ยวห้อยขากันค่ะ แล้วเรามาดื่มกาแฟฟาแลน กาแฟฟาแลนพาลงเรือเที่ยวเกาะเกร็ดสนุกสนุกหนึ่งวันเต็มๆกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่อยๆนะคะ เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเจอเจดีย์เอียงค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเกาะเกร็ดเลยนะคะ เรามาสักการะพ่อหลวงรัชกาลที่ห้ากันก่อนนะคะ สวมหมวกแบกกล้อง เดินชมรอบๆเกาะเกร็ดกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพากันไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันต่อค่ะ พามาดูการทำเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญโบราณกันค่ะ การปั้นแกะลายเครื่องปั้นดินเผาที่วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ ของเก่าของโบราณที่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ พาทุกคนมาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็มาชิมอาหาร ไทยโบราณ หรือเรียกว่าอาหารมอญโบราณนะคะ ก็คือเรียกว่าข้าวแช่นะคะ ข้าวแช่นี่ก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ ก็ จะมีอันนี้ค่ะ ลูกกะปินะคะ แล้วก็จะมีไชโป๊หวาน และก็จะมีหมูฝอย แต่ที่เราแปลกใจคืออันนี้คือกระเทียมดองผัดไข่ น่าทาน น่าทานมากๆค่ะ ใครไม่เคยลองชิมข้าวแช่นะคะ ต้องลองค่ะ ยิ่งอากาศบ้านเราร้อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้คือพริกหยวก ยัดไส้นะคะ พริกหยวกยัดไส้ สอดไส้หมูสับ <laughs> สอดไส้หมูสับ เราจะทานทั้งหมดเนี่ยค่ะ อ่า กับ กับข้าว กับข้าว ข้าวหอมมะลิ แล้วก็ลอยน้ำดอกมะลินะคะ ข้าวหอมดอกมะลิ แล้วก็ลอยได้น้ำดอกมะลิ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นๆ เรามาชิมกันดูไหมคะ เผื่อว่าทุกท่านอยากจะลองมาตามรสมาชิมกัน อร่อยมาก อร่อยค่ะ พามาต่อกันเลยค่ะ เราพามาชิมกาแฟสดที่บ้านอาเฮียกันค่ะ พามานั่งห้อยขา ดื่มกาแฟสด และชมแม่น้ำเจ้าพระยายามบ่ายกันค่ะ จิบกาแฟกันเสร็จแล้วก็พามาเที่ยวบ้านไม้สักที่สวยใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ ตามมาชมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาไหว้พระทำจิตใจให้สงบที่วัดไผ่ล้อมกันค่ะ ไหว้พระกันเสร็จแล้วขากลับอย่าลืมแวะช็อปซื้อของไปฝากยาใจที่บ้านกันนะคะ ระหว่างการเดินทางเราจะพบกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ผ่านผู้คนมาไม่รู้จะกี่ร้อยคน ในวันที่เราต้องการหยุด เราต้องการพักผ่อน เราแค่ข้ามเกาะมาเจอกับลุงเบิร์ต ผู้ขับกล่อมเพลงเพราะๆให้เราได้ผ่อนคลาย ได้มานั่งจิบกาแฟกุ่นๆ ได้มานั่งห้อยขาแกว่งไปแกว่งมา เพียงแค่นี้เราก็สุขใจได้ง่ายๆกันแล้วค่ะ ใครมาเที่ยวเกาะเกร็ดแวะมาเที่ยวทักทายลุงเบิร์ตกันได้นะคะ
จากพวกเรา
ความสุขอยู่ข้างๆตัวเรา เพียงแต่คุณจะหามันเจอหรือเปล่า คุณเท่านั้นที่เป็นคนค้นพบความสุขด้วยตัวของคุณเอง เราออกไปค้นหาความสุขด้วยกันต่อค่ะ